หัวเหรอ
พี่บุ๊คเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้กลับมาเวทีนางงามอีกครั้งหนึ่งการอะไรเงี้ย
โอ้โห คือ จะบอกว่ามันแต่งหญิงมันก็แต่งเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ไม่ได้มาฐานะแบบนางงามนะ แต่วันนี้มาในฐานะแบบนางงาม ก็มาในฐานะรองอันดับสาม Universe is You ก็คือ
เออ
You is You นั่นเองอันใหม่
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วค่ะใช่ถูก
มีพงมี plan อยากประกวดที่ไหนต่อไหมครับเพราะว่าเราก็เนาะความลงใบลงใบหน้าความหงความหุ่นก็กลับมา fit and firm test นางงามแล้วเลย
ข่าวว่าอยากประกวดอะไรอีกไหมก็ไม่รู้จะประกวดอะไรอีกก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากรอดูรุ่นน้องก่อนเพราะปีนี้บุ๊คโกะประกวด น่าจะยังไม่ได้เขาต้องอำลาตำแหน่งก่อน
อ๋อ
ใช่ เพราะฉะนั้นก็รอดูไปก่อนว่าพออำลาตำแหน่งเสร็จแล้วความพร้อมเป็นยังไงคิวงานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเธอถ้ามันตรงก็อาจจะไม่อยากบอกไม่อยากประกวดแล้วถ้ามันคิวได้ก็อาจจะอาจจะอืม
แต่ใจก็มีคิดว่าอยากจะแบบนู่นนี่นั่นประกวดเรื่อยๆหรอพี่
คือไม่ได้คิดว่าอยากจะประกวดเรื่อยๆแต่คิดว่าแบบมันดูเป็นสิ่งที่เราชอบอ่ะเราก็รู้สึกว่าเอออาจจะมีอาจจะมีโอกาสอะไรเงี้ย
เออพี่บุ๊คขอถามถึงเรื่องตรงที่เป็นคนที่ติดตามอยู่อยู่แล้วแล้วตอนนี้มันเป็นติดเจ็ดหกเจ็ด พี่กลัวจะมีปัญหากับตัวพี่ณวัฒน์
บุ๊กบอกว่าจริงๆแล้วแฟนนางงามทุกคนน่ะเขาก็ดูนางงามอยู่แล้วไม่ว่าจะสายสะพายไทยแลนด์เป็นตัวแทนประเทศ จะเวทีไหนก็แล้วแต่สำหรับพี่นะเราก็ต้องดูเชียร์เพื่อให้กำลังใจคนไทย
เออเออเออ
สำหรับการเปลี่ยนมือพี่มองว่าอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาแต่ว่ามันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลมากกว่าแต่ตัวพี่พี่รู้สึกว่าพี่เชียร์ทุกคนที่ใส่สายสะพายไทยแลนด์ในฐานะสื่อด้วย ในฐานะพิธีกรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่เชียร์สนุกทุกเวทีขอให้ตัวแทนไทยของเราทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
ตอนที่ออกรายการพี่นวัดพี่ณวัฒน์มีพูดคุยอะไรกับพี่ไหม
ตอนที่มาออกรายการแฉก็พูดคุยปกติเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้พูดอะไรได้เยอะมากแต่ว่าตอนนี้พี่คิดว่าเดี๋ยวคงต้องรอรอก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงเวลาที่เราจะต้อง รอเชียร์รอดูมันคงเป็นอีกรอบหนึ่ง
พี่ว่าพี่กับเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถเข้าไปดูการประกวดได้ใช่ไหมเพราะว่าวันนี้อย่างไรวันนี้ที่มาร่วมงานของฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีคู่แข่งกันอะไร
เออโอ้ยบุ๊กบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนน่ะเอามองตรงๆนะ
เออ
บุ๊กโกเป็นสื่อบุ๊กโกเป็นศิลปินดาราเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างบุ๊กโกว่ามองตรงตรงนี้เลยนะมองคิดว่าทุกอย่างเราต้องเป็นกลางหมดดังนั้นเราชื่นชอบนางงามเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวอะไรเยอะนะคะ
ปีนี้เชียร์ใครไหมครับเป็นพิเศษ
ปีนี้หรอเดี๋ยวขอดูลาดเราก่อนว่าจะเชียร์ใครดีเพราะตัวเก่งเยอะเหลือเกิน
เออ เกิด
นะไม่ว่าจะเป็นน้องวีนา เออหรือว่าจะเป็นน้องน้องเออปทุมธาน
มะนาวมะนาวีเชียร์ไหมเชียร์ใหม่
เออเชียงใหม่ด้วยเออแล้วก็แพรวเออ
เออ เออ อ่ะขอถามถึงเรื่องหัวใจหน่อยสวยขนาดนี้แซ่บขนาดนี้ยังไม่มีแฟนเหรอจ๊ะ
ไม่มีใครทั้งนั้นตอนนี้โล่งมาก
เหงาไหมจ๊ะ
ไม่เหงา
ทำไมถึงไม่เหงาเพราะมีคนคุยเหรอ
เพราะเวลาเหงาเหงาเราก็เล่นกับตัวเองไป
เออ
เออมีความสุขไป
เขาบอกว่าพี่บุ๊คโกะเป็นแบบตัวมูตัวมูตัวแม่เขาบอกว่าเราลงเรื่องความรักนี่คือไม่ได้เลย
เรื่องความรักอาจจะไม่ได้แต่เรื่องงานได้โอเค
เออ
ถ้าเลือกถ้าเลือกงานกับความรักเลือกงาน
อ๋อแสดงว่าไม่นอยดูกับความรัก
อืม ไม่น้อยตลก
เออ
ขำดี
ถ้ามีอะไรอยากฝากถึงแฟนนางงามที่เขาเป็นห่วงไหมว่ากลัวเราจะไปเวทีนู้นเวทีนี้ไม่ได้
จริงๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นห่วงไปได้ทุกเวทีค่ะแล้วก็ดูได้ทุกเวทีด้วยจริงๆแล้วถ้ามีโอกาสก็จะเชียร์ทุกเวทีอยู่แล้วแล้วก็ชื่นชอบนางงามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับฝากไม่ต้องเป็นห่วงแต่ว่าขอให้รักและก็
เออ
support กันเหมือนเดิม
เออไม่แน่อาจจะ road to เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงถ้าคิวได้
รอดูค่ะ
จะบอกไม่รู้เป็นอะไร